สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับ ซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับผมคัดมา 5 คู่นะครับและแน่นอนครับไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้ก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าทั้งดอร์ทมุนด์กับมาดริดเนี่ยใครจะเป็นเจ้ายุโรปในปีนี้นะครับและแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้เนี่ยผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคาชิม่าแอนเลอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่า F. มารินอสคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเจแปนเนชั่นแนลสเตเดียมจะเตะกันในเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างคาชิมะต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็บางสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลลงนะครับไหลไปที่คาชิมะต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่คาชิมะนะฮะต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งคาชิมะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.93 ถ้าเราไปลองฝั่งโยโกฮาม่านะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.97 นะครับคู่นี้ก็ราคาไหลลงแบบนี้ดูแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมน่าจะสูสีกันนะครับซึ่งผลงานบนตารางคะแนนทั้ง2ทีมก็ไม่ได้สูสีนะคาชิมะฤดูกาลนี้ถือว่ามาค่อนข้างดีจาก16เกมนะครับคาชิมะเนี่ยทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว16นัดมีอยู่32คะแนนนะครับส่วนฝั่งโยโกฮาม่า F. มารินอสฤดูกาลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแกว่งๆอยู่ F. มารินอสรั้งอันดับที่ 3 จากการลงเล่นไป 14 นัดมีอยู่ 20 คะแนนนะครับส่วน Head to Head ครับคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเทไปทางฝั่งเดียวนะสถิติเทไปทางฝั่ง F. มารินอสนะครับซึ่ง 5 เกมหลังสุดฮะ F. มารินอสเอาชนะได้ถึง 4 เกมเลยนะแล้วก็เป็นการชนะถึง 4 เกมรวดหลังสุดนี้ด้วยนะครับโดยที่ฝั่งคาชิมะแอนเลอร์ใน 5 เกมหลังสุดนี้ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นคาชิมะเปิดบ้านแพ้กับโยโกฮาม่า F. มารินอสไปด้วยสกอร์2-1นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นแอนเลอร์นะผลงานดูดีกว่านะครับจาก 5 นัดหลังสุดนะฮะคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยชนะได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาชิมะบุกไปเอาชนะคอนซาโดเลซัปโปโรไปได้ด้วยสกอร์3-0ส่วนการทำเงินนะครับคาชิมะทำเงินได้3เกมแล้วก็มีพาวลไป2เกมวัดจาก5เกมหลังสุดนี้นะครับแล้วก็ฝั่งทีมเยือนโยโกฮาม่า F. มารินอสฟอร์ม5นัดหลังสุด F. มารินอสชนะได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ F. มารินอสเปิดบ้านเอาชนะคาชิวะเลโซไปได้ด้วยสกอร์4-0ส่วนการทำเงินนะครับF. มารินอสได้ทำเงินได้2เกมยกไป1เกมแล้วก็ผ่านลบไป2เกมนะครับคู่นี้ครับเมื่อมองจากภาพรวมเนี่ยโอเคแล้วฮะฟอร์มของคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะจาก5นัดชนะได้ถึง3เกมนะครับส่วนโยโกฮาม่าก็ถือว่าผลงานก็มีแกว่งๆไปบ้างเนื่องจากโยโกฮาม่าเนี่ยก็มีรายการ AFC Champions League มาคั่นกลางด้วยแต่ผลงานภาพรวมในลีกนะฮะคาชิมะแอนเลอร์ดูดีกว่าเกมในบ้านของคาชิมะถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะ จาก 9 นัดในบ้านนะครับคาชิมะเนี่ยชนะได้ถึง 7 เกมแล้วก็มีเสมอไป 2 เกมโดยที่ 9 เกมในบ้านหลังสุดของคาชิมะไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเทียบกับฝั่งโยโกฮาม่าที่มีเกมเยือนฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะ 10 เกมเยือนหลังสุดของโยโกฮาม่าฟอร์มไม่ค่อยสวยเลยนะชนะได้ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 เกมโดยที่ 6 เกมหลังสุดเกมเยือนในทุกรายการของโยโกฮาม่า F. มารินอสไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับแต่ถึงนะครับจาก rate ราคาที่เปิดมารวมถึงราคาไหลลงแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าทั้ง 2 ทีมในวันนี้ก็น่าจะมาเล่นกันแบบรัดกุมไว้ก่อน โดยที่ key man ในเกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านก็จะมียูมะซูซูกินะที่ลงเล่นไปทั้งหมด 16 นัดนะฮะแอสซิสต์ไป 3 แล้วก็ยิงได้ 7 ลูกนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอฟมารินอส key man เกมรุกก็จะเป็นเอเดสันโลเปสนะฮะซึ่งโลเปสนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 13 นัดนะแอสซิสต์ไป 1 แล้วก็ยิงได้ถึง 9 ลูกนะครับก็ต้องจับตาดูว่าทั้งซูซูกิกับโลเปสเนี่ยวันนี้ใครจะคมกว่ากันฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างคาชิมะแอนท์เลอร์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมมองว่าทั้ง 2 ทีมนะฮะน่าจะสูสีกันเป็นอย่างมากบวกกับราคาไหลลงแบบนี้คู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่า F มารินอสถึงแม้ว่าเอฟมารินอสจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มเปรี้ยงปังมากนักแต่ผมมองว่าวันนี้เอฟมารินอสจะเอาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโยโกฮาม่า F มารินอสจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกเจลีกคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอูเรสไดมอนด์นะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิเซลโกเบนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามไซตามะสเตเดียมจะเตะกันในเวลาบ่าย 2 ตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่า rate ราคาจะเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างวิเซลโกเบต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่โกเบต่อที่ราคาปปนะถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่างอูเรสราคาน้ำเจอที่ 1.84 ถ้าเราไปต่อฝั่งโกเบนะฮะราคาน้ำเจอที่ 2.06 นะครับซึ่งคู่นี้ก็ราคาไหลขึ้นนะราคาไหลขึ้นไปที่ทีมเยือนอย่างโกเบต่อที่ราคาปปนะครับซึ่งถ้ามองจากภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนนะครับทั้ง2ทีมก็ถือว่าอยู่ในโซนหัวตารางคะแนนแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีอูเรสไดมอนด์ครับรั้งอันดับที่ 6 จากการลงเล่นไป 16 นัดนะฮะมีอยู่ 24 คะแนนส่วนฝั่งวิเซลโกเบตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 16 นัด มีอยู่ 29 คะแนนนะครับ ส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะ อูเรสครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งวิเซลโกเบเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่อูเรสไดมอนด์นะเปิดบ้านแพ้กับวิเซลโกเบไปด้วยสกอร์ 2-1 เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมช่วงหลังนี้ฟอร์มออกทะเลไปเลยนะอูเรสเดมอนครับเก็บชัยชนะได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อูเรสนะแพ้กับมาชิดาเซเวียไปด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนการทำเงินครับอูเรสนะทำเงินได้ 2 เกม แล้วก็ผ่านลบไป 3 เกม เทียบกับฝั่งวิเซลโกเบที่ฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่ไม่แพ้กันนะวิเซลโกเบชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โกเบเปิดบ้านแพ้กับโตเกียวแวร์ดี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนการทำเงินครับโกเบทำเงินไป 2 เกม แล้วก็พาลบไปที่ 3 เกมนะครับเทียบกันชัดๆนะฟอร์มการเล่นเนี่ย ทั้ง 2 ทีมนะ 3 เกมหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึง 2 เกมฉะนั้นเนี่ยทั้ง 2 ทีมช่วงหลังถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะออกทะเลนะครับส่วน key man เกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างอูเรสก็จะมีซานตาน่านะฮะที่ลงเล่นไปทั้งหมด 16 นัดแอสซิสต์2แล้วก็ยิงได้ 7 ประตู ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโกเบก็มีมิยาชิโร่นะครับที่ลงเล่นไปทั้งหมด 16 นัดแอสซิสต์1แล้วก็ยิงไปได้ 7 ประตูนะครับตัวทีเด็ดเกมรุกของทั้ง 2 ทีมฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะโดยที่ฝั่งอูเรสเนี่ยวันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ลงเล่นสัมผัสเกมนี้หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกครับถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นเนี่ยผมมองว่าทั้ง 2 ทีมนะแยกแยะไม่ออกเลยนะเนื่องจากฟอร์มเป๋ด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าเรามามองถึงผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ภาพรวมเนี่ยณชั่วโมงนี้นะทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ปืนฝืดบวกกับเกมรับก็ยังคงมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่แต่ถึงกระนั้นครับจากเรทราคาที่มันไหลขึ้นแบบนี้คู่นี้ผมขอมองไปตามราคาไหลแล้วกันนะเนื่องจากราคาณตอนนี้ไหลไปที่ทีมอย่างโกเบต่อที่ราคาปอฉะนั้นจากเรทราคานี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่วิเซลโกเบฮะคาดว่าวันนี้วิเซลโกเบมีดีพอที่จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับข้ามมากันที่ศึกสวีเดนออสเวนคานก็จะเป็นคู่ระหว่างบอมมาปอตคาน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมาโมคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามกริมสตาร์ IP จะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเรทราคาก็เปิดมาที่เมาโมต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับเรทเปิดมาถือว่าราคาค่อนข้างจะแรงอยู่นะซึ่งเรทราคานะตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่มาโมต่อที่ราคา 1 ลูกถ้าเราไปลองฝั่งปอตคาน่านะราคาน้ำเจอที่ 1.92 ถ้าเราไปต่อฝั่งมาโมราคาน้ำเจอที่ 1.98 นะครับ เรทเปิดมาสูงแบบนี้เราไปดูสถานการณ์บนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับซึ่งผลงานบนตารางคะแนนนั้นก็เป็นบอมมาปอตคาน่าอยู่อันดับที่ 10นะแข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 14 คะแนนเทียบกับฝั่งโมโมที่รั้งอันดับที่ 1 จากการลงเล่นไป 12 นัดมีอยู่ 31 คะแนนครับก็ถือว่าผลงานเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะยิ่งสถิติ head to head ครับเป็นมอโมเจอกับบอมมาปอตคาน่า 5 นัดหลังสุดมอโมฟาดชัยชนะเรียบเลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มันโมเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะบอมมาปอตคาน่าไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับจาก 5 นัดหลังสุดนะบอมมาปอตคาน่าเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บอมมาปอตคาน่าบุกไปเสมอกับเวตาลัสไปด้วยสกอร์ 1-1 ส่วนการทำเงินบอมมาปอตคาน่าทำเงินได้ 3 เกมแล้วก็มีพานลบไป 2 เกมเทียบกับฝั่งโมโมที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโมโมชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้โมโมไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โมโมเปิดบ้านเอาชนะ F บอกมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนการทำเงินโมโมทำเงินได้ 2 เกมแล้วก็มีพานลบไป 3 เกมนะครับเทียบกันชัดๆเลยนะ ก็เป็นโมโม่เนี่ยนะฮะที่ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะนิ่งกว่าแล้วก็ มอโมครับยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มเนี่ยโหดเอาเรื่องเลยนะครับจาก 5 เกมหลังสุดนะฮะมอโมยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 13 ลูกเรียกได้ว่าเกมรุกของมอโมก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเทียบกับฝั่งบอมมาปัตคนาที่ช่วงหลังก็ไปออกหน้าเสมอซะส่วนใหญ่จากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาเป็นมอโมต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ครับสถิติมันเทไปทางฝั่งมอโมหมดเลยเกมนี้ผมมองว่ามอโมจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่ยากย้ำเลยนะครับว่าอย่างไม่ยากฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมอโมถ้าเราเลือกเชียร์มอโมในคืนวันนี้ผมมองว่าเราก็จะมีลุ้น2อย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับเราข้ามมากันที่ศึกนอร์เวย์ทิปเปเดเกนลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างห้ามข้ามจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ SK บานนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนาม BSKB อารีนาจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันก่อนนะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่าง SK บานต่อที่ราคาครึ่งครบลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บานนะฮะต่อที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปลองฝั่งฮัมคามราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปต่อฝั่งบานนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 นะครับก็คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยสถานการณ์แตกต่างกันอย่างลิบลับนะฮัมคามรั้งอันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 11 นัดมีอยู่ 10 คะแนนนะส่วนฝั่งบานนะฮะรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 12 นัดมีอยู่ 24 คะแนนฤดูกาลนี้บานมาค่อนข้างจะดีนะผลงานในลีกจาก 2 เกมผลงานในลีกจาก 12 เกมเนี่ยสามารถชนะได้ถึง 7 เกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Head to Head คู่นี้ก็สถิติเทไปทางฝั่งบานเหมือนกันนะครับ Head to Head เนี่ยฮัมคามไม่เคยเอาชนะบานได้เลยจาก 5 เกมหลังสุดนะมีเสมอไป 1 นัดแล้วก็เป็นบานเอาชนะไปได้ถึง 4 นัดติดต่อกันหลังสุดด้วยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บานนะเปิดบ้านเอาชนะฮัมคามไปได้ด้วยสกอร์1-0 เมื่อช่วงเดือนก่อนนี้เองนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮัมคามเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮัมคามนะครับ บุกไปแพ้ให้กับไวกิ้งไปด้วยสกอร์3-0ส่วนการทำเงินฮัมคามทำเงินได้3เกมแล้วก็มีผ่านลบไป2เกมเทียบกับฝั่งบานที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดบานชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บานนะเปิดบ้านเอาชนะคิดเซียนซุนไปได้ด้วยสกอร์2-1ส่วนการทำเงินบานทำเงินได้1เกมแล้วก็ผ่านลบไปที่4เกมนะครับภาพรวมเนี่ยทั้ง2ทีมถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเกมล่าสุดนะที่ต่างกันก็เป็นที่บานนะชนะมาส่วนฝั่งไวกิ้งส่วนฝั่งฮัมคามก็แพ้มาในเกมล่าสุดนะครับบวกกับ head to head คู่นี้ก็เจอกันทีไรมักจะเป็นบานทำผลงานได้ดีกว่าเรียกได้ว่าคู่นี้ก็เหมือนกับบอลแพ้ทางอีกหนึ่งคู่จากเลยราคาที่เปิดมาเป็นบานนะฮะต่อที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้ฝั่งฮัมคามนะฮะน่าจะรอดยากนะครับเนื่องจากภาพรวมเนี่ยจาก 11 นัดนะฮะฮัมคามชนะได้เพียงแค่2เกมยิ่งเกมในบ้านนะฮะฮัมคามจาก4เกมนะชนะเกมในบ้านได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นเรียกได้ว่าฮัมคามก็ยังคงไว้ใจอะไรไม่ได้เลยเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างบานต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่าง SK บาน คาดว่าวันนี้ SK บานนะอย่างน้อยๆเนี่ยจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศและคู่นี้จะเป็นคู่ไฮไลท์ในค่ำคืนวันนี้ด้วย ซึ่งคู่นี้นะครับก็จะเป็นการเจอกันของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ วันนี้จะเจอกับยอดทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดจากลาลิกาสเปนคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเวมบลีย์ที่ประเทศอังกฤษนะฮะก็จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ดอร์ทมุนด์ครับก็จบอันดับที่ 5 ของบุนเดสลีกานะครับ แข่งไปทั้งหมด 34 นัดทำได้ 63 คะแนน ส่วนฝั่งเรอัล มาดริดก็เป็นแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้นะครับ แข่งไปทั้งหมด 38 นัดทำได้ 95 คะแนนนะครับ ส่วน head to head ที่เจอกันครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะ ดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเรอัล มาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็ต้องย้อนไปไกลเมื่อปี 2017 นะ เป็นเกมที่เรอัล มาดริดเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์3-2 ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์นะเปิดบ้านเอาชนะดาร์มสตัดท์ไปด้วยสกอร์4-0 ส่วนการทำเงินดอร์ทมุนด์ทำเงินได้ 4 เกม แล้วก็มีผ่านลบไป 1 เกม เทียบกับฝั่งเรอัล มาดริดที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมาดริดนะฮะชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เรอัล มาดริดไม่เคยแพ้ใครเลยครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัล มาดริดนะเปิดบ้านเสมอกับเรอัลเบติสไปด้วยสกอร์0-0 ส่วนการทำเงินมาดริดทำเงินได้ 3 เกม แล้วก็มีผ่านลบไป 2 เกมนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเอดินเทซิตนะฮะวันนี้ครับดอร์ทมุนด์ก็จะมีตัวเจ็บอยู่1รายก็จะเป็นเลมี่เบนเซไบนี่แล้วก็อีก 3 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเซเวสเซนเอเร่จูเลนดูลวิลแล้วก็มาตูโมเร่นะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โลแอนเชลติวันนี้ครับมาดริดจะมีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บอยู่2รายก็จะเป็นออเรเลียงชูอาเมนดี้กับเดวิดอาราบา1รายที่ อยู่ในช่วงเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นอังเดรูนินนะครับซึ่ง line up ที่คาดการณ์ของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์นะฮะก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็จะใช้เกเกอร์โคเบลแนวรับ 4 คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะใช้ยูเลนไลอสันฝั่งซ้ายก็จะเป็นเอ็นมัตเซนโดยที่คู่สนามนี้คาดว่าจะเป็นนิโก้ชลอตเตอร์แบ็กนะจะเล่นคู่กับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่าอย่างมัตทูเมลโดยที่มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเอมิเรชันนะจะเล่นคู่กับมาเซลซิบิเซอร์3นะลูกครับวันนี้คาดว่าจะใช้เจดอนซานโชจูเลียนบัลแล้วก็คาริมอเดเยมี่หน้าเป้าก็จะวางนิคลาสฟูคุกจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งเรอัล มาดริดครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นตีบองกูตัวแนวรับ 4 คนฝั่งขวาก็จะใช้เดนิคาวาคาวฝั่งซ้ายจะใช้เฟลังเมนดี้โดยที่คู่สนามวันนี้คาดว่าจะเป็นนาโช เฟร์นันเดสนะฮะจะเล่นคู่กับอันโตนิโอ โรดริเกอร์ ตรงกลาง 3 คนครับก็จะเป็นเฟเดริโก เบอร์บาเดเอดูโด คามาวิงกาแล้วก็โทนี่โครส playmaker วันนี้ก็จะเป็นจูด เบลลิงแฮมจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้ส่วนคู่หน้าก็จะเป็นโรดริโก้นะฮะจะเล่นคู่กับวินิซิอุส จูเนียร์ซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็ดูว่าบางสำนักจะเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคา 1 ลูกแล้วก็บางสำนักจะเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปลองฝั่งดอร์ทมุนด์นะฮะราคาน้ำเจอที่ 2.06 ถ้าเราไปต่อฝั่งมาดริดราคาน้ำเจอที่ 1.85 ก็คู่นี้นะครับอย่างที่ทราบนะครับด้วยผลงานภาพรวมที่ผ่านมาถือว่าทั้ง 2 ทีมนะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า head to head ครับในช่วงหลังเนี่ยจะเป็นเรอัล มาดริดทำผลงานได้ดีกว่านะเนื่องจาก 2 เกมหลังสุดที่มาดริดเจอกับดอร์ทมุนด์นะมาดริดชนะมา 2 เกมเลยนะ แต่ว่าทั้ง 2 เกมต้องย้อนไปปี 2017 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเรามองถึงภาพรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังและก็สถิติที่ผ่านมา แน่นอนครับเรอัล มาดริดดูเหนือกว่าชัดเจนนะ แต่เกมนัดชิงบอลถ้วยแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าทั้ง 2 ทีมน่าจะมาสู้กันอย่างสนุกแล้วก็จะมาเล่นกันแบบรัดกุมนะ ถ้าลูกแรกมาเร็วเนี่ยผมว่าเกมก็อาจจะเปิดเหมือนกัน จากการแผนที่ตั้งไว้นะครับเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งคุบลูกคู่นี้ผมมองว่าเสือเหลืองอย่างดอร์ทมุนด์น่าจะมาสู้สุดใจ และคาดว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์นะฮะจะเอาอยู่ อย่างน้อยเนี่ยผมมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์นะครับจะยันเสมอได้ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเอาอยู่ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษ คู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อนๆคิดว่าผลสกอร์จะออกที่เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับคาชิม่า แอนท์เลอร์กับโยโกฮาม่า F มารินอสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างคาชิมะต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โยโกฮาม่าคู่ที่2อูเรสไดมอนด์กับวิสเซลโกเบคู่นี้อูเรสเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างวิสเซลโกเบต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โกเบ คู่ที่3ครับบอมมาปอตคาน่ากับมาโมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมาโมทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มาโมคู่ที่4ฮัมคัมกับ SK บานคู่นี้เรทเปิดมาเป็น SK บานต่อที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ SK บานคู่ที่5ครับบริษัทมุนกับเรอัล มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ดอร์ทมุนด์ และท้ายสุดนี้ผมจอร์ดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ